จะมาร้องเพลงอ้าวนะคะ ก็เพิ่งฝึกร้อง ก็ไปฟังกันเลยนะ บีบเข้าไป บีบน้ำตาและบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอที่น่าเศร้าเล่าเรื่องเขา ฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุข และถ้าเธอยังมีเขา เธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดี จังทำทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้ แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รัก อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา อ้าวเฮ้ย อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่า เสียเวลาร้องขออะไร เธอไม่มีวันได้คืน